จมูก สาม วัน ศัลยกรรมมาเห็นไหมไม่ได้กดเข้าไปหรือครอบมาทำให้สันหรือดั้งที่เราทำมาผิดรูป
สวัสดีค่ะพี่เบส
ครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ใช้ CPAP มาร่วมทั้งหมดกี่วันแล้วคะ
จริงๆ เริ่มทั้งหมด สิบสี่ วัน
อืม
สิบสี่ วัน
คืนแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงๆ คืนแรกอะรู้สึกไม่ชิน รู้สึกว่า เอ๊ะ ปกติเรานอนโดยที่ไม่ได้มีอะไรสวมจมูกหรืออะไรที่แบบมาเกะกะ แต่ก็คือคืนแรกรู้สึกแบบ เอ๊ะ มันรู้สึกมันเกะกะอะไรเงี้ยฮะ แต่พอเรานอนจริงๆอะมันไม่ได้รู้สึกอะไร เอาง่ายๆ พอวันแรกๆอะอึดอัด แต่พอวันปัจจุบันปุ๊บก็ก็เริ่มแบบปรับตัวเข้าได้ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใช้งาน แต่พอหลังระยะไปสักพักนึงอะการนอนอะมันสบายขึ้น แล้วก็รู้สึกแบบดีขึ้น
แล้วตอนเนี้ยใช้มาครบ สิบสี่ วันแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกก่อนว่าเอฟเฟกต์ในการใช้อ่ะ จากที่แบบแรกๆมารู้สึกแบบมีปัญหาในการนอนก็คือหนึ่งนอนไม่หลับเพราะว่าไม่อยากนอนเพราะว่านอนแล้วมันรู้สึกหายใจเฮือกตลอดแล้วก็รู้สึกสะดุ้งตื่นแต่พอได้มีการอ่ามีการ sleep test แล้วก็มีการใช้เครื่องของตัวนี้ใช้ ResMed AirSense สิบเนาะพอได้ใช้ปุ๊บ เอาง่ายๆเลยปัจจุบันนี้นอนกลางวันไม่ง่วงเลยขับรถปกติจะต้องหลับในรู้สึกแบบเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังว่าหลับแล้วแบบจะง่วงตลอดเวลาพยายามแบบเปิดกระจกก็แล้วทำอะไรก็แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราหลับอะหลับเหมือนจะหลับในยังไงก็ต้องจอดรถนอนก่อนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่เป็นเลยล่าสุดเพิ่งกลับเมื่อเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา กลับบ้านที่ต่างจังหวัดไม่ง่วงเลยปกติจะง่วงมากแบบจะตาจะหลับจะปิดแล้วยังไงก็ต้องเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่ง่วงเลยแล้วก็อ่าเหมือนสมาธิดีขึ้นรู้สึกว่าตื่นมาสดชื่นรู้สึกอยากนอนเพิ่มอะไรเงี้ยมากกว่าในในวันปกติก่อนที่ก่อนที่ใช้เครื่องรู้สึกไม่ได้อยากนอนเพราะรู้สึกแบบสะดุ้งตื่นตลอดเวลาแล้วมันเหมือนเหมือนเราขาดอากาศแล้วปวดหัวตอนนี้ไม่ปวดหัวเลย
อืม อืม
ไม่รู้สึกปวดหัวไม่รู้สึกแบบหลับในไม่รู้สึกว่ามีปัญหาอุปสรรครู้สึกฉลาดขึ้นรู้สึกมันคิดอะไรได้ตอนเช้ามันคิดได้แบบตึ้งตึ้งตึ้งได้เลยในขณะที่ก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาในการนอนอ่ะที่นอนไม่หลับแล้วเราไม่
<chuckles>
ไม่สดชื่นเอาง่ายๆร่างกายไม่สดชื่นในขณะที่ตอนนี้คือนอนสบายขึ้นหลังๆเนี่ยไม่รู้สึกว่าตื่นขึ้นมาเอ๊ะตกลงฉันใส่เครื่องหรอทั้งที่เครื่องอยู่ที่จมูกแต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราใส่เครื่องเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มชินเลยครับผม
อืม โอเค กลายเป็นรักการนอนไปเลย
ใช่ครับรู้สึกอยากนอนมากขึ้นครับ
โอเค happy มาก แล้วคุณภาพการนอนดีขึ้นไหมคะ กับก่อนใช้
จริงๆคุณภาพการนอนดีขึ้นจากที่ด้วยความที่เราซื้อเครื่องตัวที่มีแอปพลิเคชันนะเนาะเราก็มีการ follow จากที่เครื่องเองด้วยแล้วก็ follow จากในแอปพลิเคชันด้วยเขาก็จะบอกว่าคุณภาพการนอนเราดีขึ้นซึ่งมันตรงกับที่เราใช้ชีวิตเพราะเรารู้สึกได้ว่าความเปลี่ยนแปลงก่อนใช้และหลังใช้เป็นไงผู้ใช้เองจะรู้สึกเองได้เลยนะครับ
แล้วอุปสรรคในการใช้งานตอนนอนมียังไงบ้างคะ
อุปสรรคแรกๆก็มีรู้สึกว่าจะต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่กันแต่ตอนนี้ชินแล้วเป็นเป็นภูมิแพ้ด้วยอาจจะต้องใช้เครื่องที่ปรับอุณหภูมิได้แล้วก็ต้องเติมน้ำเรื่อยๆแต่ตอนนี้ นอนแล้วมันเหมือนสามารถปรับให้ auto ได้คือตอนนอนแบบไม่รู้สึกเลยว่ามีลมเข้าหรืออะไรเงี้ยก็คือนอนแล้วสบายขึ้นไม่ได้ปากแห้งแล้วรู้สึกนอนสบายขึ้นแล้วรู้สึกเรานอนนอนอยากนอนเรื่อยๆอยากนอนนะครับสนุกกับการนอนครับ
<laughs> สุดท้ายค่ะ หนูขอสามคำให้กับเครื่อง CPAP
ดีเอาง่ายๆดีจริงๆดีทนแล้วก็มีคุณภาพละกัน
อืม
ดีทนมีคุณภาพ
อีกนิดนึงฝากสำหรับตอนนี้ใครที่กำลังตัดสินใจอยากจะใช้เครื่อง CPAP
เครื่อง CPAP อ่ะเหมาะสำหรับทุกคนที่มีปัญหาภาวะที่แบบกรนหยุดหายใจขณะนอนหลับเราจะรู้ได้ยังไงก็คือต้อง sleep test ซึ่งของ elife ต้องบอกก่อนของบริษัท elife ที่ผมได้ซื้อเครื่องเนี่ยเขามี sleep test แต่ว่าฟรีการ test type สามที่บ้านเป็น home sleep test ให้ไปกับคนที่บ้านหลังจากนั้นปุ๊บเราไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปที่บริษัทเลยเราสามารถให้ Messenger อ่ะเข้ามาเก็บในตัว sleep test type สามคือสะดวกมากพูดเลยสะดวกทั้งเรื่องการใช้เรื่องการนู่นนี่นั่นคือบางทีแบบไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าที่ไหนก็ก็ก็น่าจะไม่มีแล้วก็ที่ elife นี่แหละครับที่มีการให้ sleep test ฟรี type สามด้วยแล้วก็มีการใช้เครื่องก่อนที่จะตัดสินใจซื้อด้วยครับ
โอเคมาครบจบทีเดียว
ใช่ครับที่ elife นะครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ